ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แนวทางหุ้นบ่ายวันนี้นิเคอิบ่ายเด่นที่ เจ็ด และ แปด ฟันที่ แปด ค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้า แนวทางหุ้นจีนบ่ายเด่นที่ สอง และ สาม ฟันที่ สาม ค่ะ สองห้า สองหก สองเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ด แนวทางหุ้นห้างเส็งบ่ายเด่นที่ สี่ และ ห้า ฟันที่ สี่ ค่ะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสาม สี่หก สี่เจ็ด สี่สาม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ